แจ้งข่าวเกี่ยวกับน้องหมาจรที่รับมาในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ หลังจากที่รับน้องมา 2 วันน้องก็มีอาการซึมแล้วก็อาเจียนนะคะ ท้องเสีย ก็พาส่งโรงพยาบาลสัตว์เวชพงศ์คลินิกที่อุดรนะคะ ขณะนี้น้องก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์นะคะ ก็คุณหมอก็ แจ้งอาการมาเป็นระยะนะคะ ช่วงนี้น้องอาการดีขึ้น แต่ก็สังเกตอาการต่อไปเรื่อยๆนะคะ น้องเป็นลำไส้อักเสบทั้งสองตัว ตอนนี้อาการยังทรงๆทรุดๆอยู่นะคะ ขอทุกคนให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ น้องชื่อ ตัวนี้ชื่อพิซซ่าค่ะ อีกตัวสีน้ำตาลก็คือชาบู ชาบูเป็นตัวผู้ พิซซ่าเป็นตัวเมีย ตัวนี้ชาบูนะคะ ชาบู ชาบูนิสัยเงียบกริบนะคะ ตามภาษาผู้ชายนะคะ ส่วนพิซซ่าก็ร่าเริงนะคะ แต่ตอนนี้หมดฤทธิ์แล้วค่ะ เพราะว่าน้องเป็นลำไส้อักเสบ อยู่ที่รพ.เวชพงศ์คลินิกนะคะ จังหวัดอุดรธานี ตอนนี้น้องก็ น่าจะปลอดภัยนะคะ แต่ว่าคุณหมอยังดูอาการอยู่น้องตอนแรกที่เข้าไปเนี่ยน้องถ่ายเป็นเลือดเลยนะคะ ท้องเสียถ่ายเหลวแล้วก็ถ่ายเป็นเลือดแล้วก็อาเจียน ไม่ทานอาหารนะคะ ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว